ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปซอมเบิ่งซอมดูนะครับว่า จุดที่เรามักจะประกอบกันพลาดกันบ่อยๆใน เครื่องยนต์ตระกูล เวฟนะครับเพื่อนๆหรือว่าตระกูล Honda นะครับเพื่อนๆพร้อมทั้งปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในขณะที่เราผ่าเครื่องนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะเรื่องการอัดก้านนะครับเพื่อนๆอย่าพลาดนะดูให้จบนะครับคลิปนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับการอัดก้านนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือชุดเกียร์ห้องเครื่องของ อ่า Honda Wave หนึ่งสองห้า เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็น ชุดเกียร์ภายในนะครับก็จะเรียงกันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับในตระกูลเวฟหนึ่งสองห้านี้นะครับ สปริงสตาร์ทอยู่ด้านนอกนะครับไม่ได้ผ่าเครื่องเด้อนะครับเพื่อนๆถ้าจะเปลี่ยนเอ้านะครับจุดแรกที่มักจะประกอบกันผิดพลาดบ่อยๆนะครับนี่ เพื่อนๆเห็นเหล็กงองอนี้ไหม นะครับเหล็กงองอตรงนี้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆเหล็กงองอตรงนี้เป็นตัวล็อกกระปุกเกียร์นะครับเพื่อไม่ให้เรานะครับเวลาเราขับอยู่ นะครับเราอาจจะเล่นคลัตช์นะครับเวลาเราขับอยู่เกียร์สี่เราอยากจะเล่นคลัตช์ เวลาเรากดลงไปนะครับถ้าตัวนี้ไม่ล็อกหรือว่าใส่ผิดด้านจากเกียร์สี่ก็จะกระโดดไปเป็นเกียร์ว่างเลยเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ เหล็กงอๆตรงนี้เป็นตัวล็อกกระปุกเกียร์ไว้นะครับถ้ารถไม่หยุดนะครับถ้ารถไม่หยุดนิ่งนะครับจะไม่สามารถเปลี่ยนจากเกียร์สี่ไปเป็นเกียร์ว่างได้นะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับ ก็เห็นมีเพื่อนๆใส่กลับกลับด้านสลับด้านนะครับเอาเข้าไปข้างในนะครับมาต่อกันที่เพลาข้อเหวี่ยงนี่ก็เป็นจุดที่สองนะครับเราจะเริ่มเข้าไปสู่ปัญหาของข้อเหวี่ยงแล้วนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมองลิ่มนะครับมองร่องลิ่มให้ตรงกันกับ ฟันเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดไปอัดก้านนะครับ บางทีโรงกลึงเขาอาจจะใส่กลับมาเฟืองไม่ตรงนะครับเฟืองไม่ตรงกับลิ่มนะครับอาจจะทำให้นะครับเวลาเราตั้ง mark mark เลื่อน mark เยื้องนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นของเวฟหนึ่งสองห้านะครับเพื่อนๆให้ตั้ง mark อ่าให้ตั้งเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับให้ตรงกันกับลิ่มอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆนะครับลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆนะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้น นะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆจำทิศทางการใส่ดีๆนะครับเพื่อนๆเขาเอา เฟืองเข้าข้างในเอาบูทออกข้างนอกเพื่อนๆสังเกตดูไหมนะครับเหมือนกันกับเฟืองอ่าอันนั้นของมีโอเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องหรือเปล่าของมีโอใส่กลับด้าน ประจำเลยนะครับใส่กลับด้านแล้วเฟืองอ่าปั๊มน้ำมันเครื่องรูดนะครับพอมาตีออกเฟืองแตกซะงั้นนะครับเพื่อนๆนะครับให้ระวังด้วยนะครับเอ้านะครับ ลำดับต่อมาเราก็จะมาทำการดูดลูกปืนข้อเหวี่ยงแล้วก็ อ่า ชุดเฟืองอ่าโซ่ราวลิ้นออกนะครับ เราจะดูดออกนะครับใช้เครื่องมือดูดแบบนี้ผมจะใช้ตัวดูดสร้าง ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองแบบนี้นะครับเคสนี้ผมจะเอา ข้อเหวี่ยงตัวนี้ไปอัดก้านนะครับจะเอาข้อเหวี่ยงตัวนี้ไปอัดก้านนะครับ อ่า นะครับ ครับเพื่อนๆผมจะเล่าถึงปัญหาที่ผมเจอในเคสของเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูปลายเพลาข้อเหวี่ยงก่อนในขณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าสำหรับรถ เวฟหนึ่งสองห้าคันนี้นะครับก็คือ ผมได้ผ่าเครื่องเอาไปอัดก้านนะครับ อ่าตอนอัดก้านมามาประกอบครั้งแรกนะครับ อัดก้านมามาประกอบครั้งแรกผลปรากฏว่า นะครับผลปรากฏว่าประกบแข็งลงแล้วขันน็อตแล้วเพลาข้อเหวี่ยงฝืดนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงฝืดหมุนไม่ไปนะครับอัดน็อตแน่นแล้วหมุนไม่ไปนะครับเพื่อนๆนะครับไอเราก็ทากงทากาวเปลี่ยนประเก็นใหม่อย่างดีเลย นะครับทีนี้เราก็ตีออกนะครับตีแข็งตีอะไรออก เอามาสังเกตดูนะครับก็มีอาการปลายเพลาข้อเหวี่ยงคดนะครับ อ่าปลายเพลาข้อเหวี่ยงคดที่ตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับแขนเพลาข้อเหวี่ยงคดนะครับ ทีนี้ก็ยังไม่เอะใจนะครับก็ยังไม่เอะใจไม่ได้สังเกตไงเพราะว่า ตั้งแต่ทำรถมาคำว่าอัดก้านก็คือไม่เคยมีปัญหาอะไรไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ พอมาสังเกตดูนะครับก็คือ นะครับระหว่างนะครับระหว่างตับเป็ดทั้งสองข้างเขาจะอัดด้วยอัดลงไป นะครับด้วยสลักนะครับเพื่อนๆสลักก้านสูบนั่นแหละนะครับ ทีนี้จุดยึดนะครับหรือว่าตับเป็ดที่อัดเข้ากับสลักก้านสูบมันเด้งออกจากกัน นะครับมันเด้งออกจากกันนะครับ เด้งออกมาประมาณสามมิล นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเอาไปทำการ ให้ร้านเขาอัดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า พอเขาอัดก้านกลับมาให้ปั๊บนะครับ ตอนอัดก็เช็คดีแล้วนะ ตอนอัดผมก็เช็คที่ร้านเช็คกับช่างอัด นะครับเช็คกับอาจารย์ช่างควานช่างอัดก้านนั่นแหละนะครับพอเช็คแล้วมันก็ปกติดีศูนย์ได้นะครับ ผมก็เลยเอาใส่ตะกร้าเอาไม่ใช่ใส่ตะกร้าใส่ท้ายรถกระบะมานี่แหละ นะครับก็วิ่งมาถึงบ้านก็ว่าจะประกอบนะครับ อ้าวพอมาดูมันเด้งออกอีกแล้วนะครับเพื่อนๆมันเด้งออกอีกแล้วนะครับ ก็ต้องวิ่งกลับไปอัดใหม่นะครับกลับมาถึงบ้านก็เป็นอีกเหมือนเดิมนะครับสามรอบสี่รอบ นะครับ ทีนี้นะครับที่ว่าปลายเพลาข้อเหวี่ยงคดก็เพราะว่า อ่าสลักก้านสูบนะครับ สลักก้านสูบที่เราอัดมาแล้วมันเด้งออกพอมันเด้งออกมันก็เสียศูนย์ใช่ไหม นะครับมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยผมก็พยายามหาสาเหตุอยู่นะครับ ตอนตอนผ่าครั้งแรกนะครับ เพราะว่าหาสาเหตุยังไม่เจอไง นะครับ อัดก้านไปถอดออกถอดเข้านะครับ ผ่าเครื่องผ่าแล้วผ่าอีกนะครับ อ่า บางทีประกบได้แต่ก็ฝืดนะครับ บางทีประกบได้นะครับ ปลายเพลาข้อเหวี่ยงก็คดนะครับเพื่อนๆก็คดเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเพราะว่า อ่าตับเป็ดกับข้อเหวี่ยงที่เขาอัดใส่กันมามันเด้งออกนะครับ มันหนีศูนย์นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องถอดไปอัด นะครับ ไปอัดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้อาจารย์ช่างเขาก็สงสัยไง อาจารย์ อ่าที่อัดก้านสูบให้ก็สงสัยนะครับว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร นะครับพอถึงว่าประกอบเครื่องแล้วมัน มันฝืดเขาก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนอัดก้านไงเขาเลยบอกยกเครื่องมานะครับ ผมก็เลยยกเครื่องของผมไป ไปอัดก้านนะครับ ไปอัดก้านแล้วก็ประกอบประกอบกับอาจารย์ช่างอัดก้านเลยนะครับ อัดก้านตั้งศูนย์ได้ปกติเป๊ะ นิ่งนะครับ พอเอาเพลาข้อเหวี่ยงมาวางลงกับแข้งเครื่อง เราจะโยกซ้ายโยกขวากระแทกนิดหน่อย เพื่อให้ลูกปืนเข้าไปในเบ้าใช่ไหม นะครับ พอกระแทกนิดเดียวนะครับ มันก็เด้งออกอีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ นั่นหมายความว่า ถ้า นะครับ ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นเพราะสลักก้านโตเกินไปก็ ตับเป็ดหลวม นะครับ มันก็มีสองเคสเท่านี้นะครับ มันก็มีสองเคสเท่านี้นะครับ อ่าที่จะเป็นไปได้ทีนี้ก็เลยอาจารย์ช่างก็เลยว่า รอบสุดท้ายนั่นแหละนะครับ รอบสุดท้าย อาจารย์ช่างแกก็บอกแกอัดเกินปอนไปเลยครับ ท่านก็บอกอัดเกินปอนไปเลยนะครับ อัดเกินปอนจริงๆแล้วอยู่กับอาจารย์ช่างอ่ะมันก็อยู่นะครับผมประกบแข้งอยู่ตรงนั้นก็หมุนลื่นแล้วล่ะนะครับ ยึดน็อตสามสี่ตัวก็ test ที่ ที่ร้านของอ่าที่ร้านอัดก้านนั่นแหละนะครับ test มาแล้วพอมาถึงบ้าน นะครับพอมาถึงบ้านทำไงดีอ่ะ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอา ซีแคม นะครับ เอา ซีแคม มาทำการบีบไว้แล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมตับเป็ดทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมตับเป็ดตั้งศูนย์ไปด้วยเชื่อมไปด้วยก็นะครับได้ศูนย์เท่าที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ เอาแค่นั้นนะครับ ไม่งั้นไม่จบงานนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ผมไม่รู้ผมก็ฟันธงไม่ได้ว่าเกิดจากตับเป็ดหลวมหรือว่าสลัก อ่าสลักก้านสูบที่อัดลงไปใหม่เนี่ยมันโตเกินไปหรือเปล่ามันเป็น taper หรือเปล่านะครับมันก็เลยเด้งออกนะครับ เอานะครับคลิปนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็อยากไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเหมือนผมนะครับ หลังๆมานี้นะครับตระกูลเวฟเจอทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟไอนะครับ อ่าสลักก้านอัดแล้วมันเด้งออกมันดีดออกจากกันก็นะครับ อัดเสร็จแล้วสับเรียบร้อยก็พยายามนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เชื่อมติดเลยนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ